สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า HONDA Rebel 500 Custom คันนี้ครับ รถคันนี้เป็นรถปี 2017 เลขไมล์ 11,000 กิโลเมตร แท้มาพร้อมกับของแต่งทั้งคันครับ จัดเต็ม จะสวยแค่ไหน เลขไมล์แท้ไหมมาชมเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมานะฮะ 11,953 กิโลเมตร แท้เรามีเลขไมล์จากลูกค้าให้ดูทุกคัน จอเรือนไมล์ครับ สวยใส ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันไฟติดครบทุกดวงแน่นอนครับ มาฮะคันนี้มาพร้อมกับชุดแฮนด์แต่งจาก H2C ครับมีไฟบอกตำแหน่งเกียร์นะครับเป็นอุปกรณ์เสริมมาให้ด้วยนะครับประกับไฟฟ้าเดิมครับตัวสอนต่างๆเนี่ยไม่มีละลางนะครับปลอกแฮนด์แต่งครับลาย diamond cut กระจกไฟแฮนด์แต่งทรงกลมมือคลัตช์มือเบรกเป็นของแต่งนะครับสามารถปรับระดับได้ฝาปิดกระปุกมันเบรกนะครับเป็นของแต่งจาก H2C เช่นเดียวกันนะครับประกับคันเร่งครับตัวสอนต่างๆไม่มีละลางเลยครับคันนี้ได้ชุดครอบถังแต่งจาก Diablo นะฮะฝาถังสติ๊กเกอร์ฝาถังแต่งจาก H2C นะครับเบาะนั่งในความเป็นหนังเดิมครับคันนี้เป็นท้ายสั้นแต่งจาก Diablo ครับเราถึงไฟเลี้ยวคู่หลังแต่งด้วยนะฮะอ่ะมาด้านหน้ามาพร้อมกับชิวหน้าแต่งครับจาก Diablo นะครับเราถึงฝากาบไฟหน้าแล้วก็โคมไฟหน้าครับเป็นของแต่งเป็นแบบ LED คันนี้ได้ชุดครอบโช้คด้านบนครับจาก H2C ไฟเลี้ยวคู่หน้าแต่งนะครับ balance โช้คแต่งจาก H2C ไฟสปอตไลท์ให้มาอีก 2 คู่ครับโอ้โหจัดเต็มครับบังโคลนหน้าเดิมสวยครับ ยางด้านหน้าครับนี่ฮะสภาพต้องบอกว่าอยู่ที่ 95% ครับเป็นยางเบิกใหม่นะฮะขอบล้อด้านหน้าไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้าครับคันนี้ฮะต้องบอกว่าเป็นแค่รอยครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS กระบอกโช้คด้านล่างครับไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์นะครับฮะคาลิเปอร์เดิมสวยครับคันนี้มาพร้อมอากาศหม้อน้ำด้านหน้าแต่งนะครับชุดอกล่างแต่งครับนี่ฮะของแต่งจัดเต็มกันล้มด้านข้างแต่งนี่มีกระเป๋าด้านข้างนะครับนี่ฮะจาก Lock Boss นะครับมาให้ด้วยฝาวาล์วสวยครับไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมและคราบกาวแข้งเครื่องแต่งนะครับเป็นการแข้งแต่งจาก H2C นะครับพักเท้าแต่ง H2C นะครับขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอครับคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งครับเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อคันนี้กัน อัตราติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง นี่ขึ้นเร็วลงเร็วครับ รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับอัตราเร่งดีไม่มีสะดุดแน่นอนครับสวิงอาร์มด้านขวาสวยครับไร้ริ้วรอยจานเบรกด้านหลังเป็นร่องเพียงเล็กน้อยมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับขอบล้อด้านหลังครับยังคงเป็นสีเดิมนะฮะไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับสภาพสวยยางหลังเบิกใหม่ 95% นี่เต็มเต็มเลยฮะนิ่มๆนะครับไฟท้ายท่านแต่งนะครับเป็นแบบ LED ครับไฟเลี้ยวในตัวศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดทั้งสิ้นแน่นอนนะฮะมาฝากชมฝั่งซ้ายกันหน่อยครับนี่ฮะโซลเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบไร้ริ้วรอยเช่นกันนะฮะอันนี้ครับพักเท้าด้านซ้ายแต่งจาก H2C ตีนเป็ดด้านล่างแต่งเช่นเดียวกันครับจากนะฮะจากต้องบอกว่าเป็นของใหม่เบิกศูนย์มานะครับคันเกียร์สวยครับไม่คดไม่งอแข็งเครื่องสวยไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมนะคราบกาวกุญแจคันนี้ได้มาครบ2ดอกเลยนี่มาครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายมองเห็นหรือเปล่านะฮะต้องบอกว่าขาวใสนะครับสวยนะครับตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีนะฮะกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์แน่นอนเอาละคันนี้เราเปิดราคาไว้นะครับอยู่ 149,000 บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง 32,000 บาทครับเช่นเคยครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกอ่ะถ้าคุณมองหา Rebel500 Custom บอลคันนี้ตอบโจทย์ราคาเบาๆครับรีบมาครับมาก่อนได้ก่อนใครช้าอดแน่นอนแล้วเจอกัน Thundersuperbike นนทบุรีสวัสดีครับ